ก่อนอื่นผมจะต้องขอขอบคุณ ทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาในงานคืนนี้ คงจะรู้กันแล้วนะครับว่า ผมได้พบกับลูกสาวของผม ซึ่งพลัดพรากจากกัน ตั้ง20 กว่าปี รังรองลูกสาวผม คือสายเลือดโดยตรง ของสุริยอาทิตย์โดยสมบูรณ์ ขอเชิญพบกับลูกสาวผมครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เมื่อก่อน หนูเป็นแค่ เด็กต่างจังหวัดยากจนคนหนึ่งเท่านั้น ความฝันของหนูในตอนนั้น หนูก็แค่อยากจะรู้ ว่าพ่อที่แท้จริงของหนูเป็นใคร แล้วก็เหมือนโชคเข้าข้างหนู หนูได้ทราบเรื่อง จากแม่ ก่อนที่แม่จะเสีย ว่าหนูมี เชื้อสายสุริยาทิต ทุกวันนี้ หนูมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
โอ้ ลองลูก ขอบคุณลอง ลูก โอ้ มา
แล้วหนูก็มีอีก คนสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีบุคคลคนนี้ ก็จะไม่มีหนูในวันนี้ค่ะ หนูรักแล้วก็เคารพ คนคนนี้มากที่สุดในชีวิตของหนูค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะรังรอง ที่ให้เกียรติฉันมากขนาดนี้ ดิฉันยินดีต้อนรับรังรองเข้าสู่ครอบครัวสุริยาทิตย์ค่ะ และดิฉันอยากให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รักเขา เหมือนที่ดิฉันรักค่ะ
สองคนเนี้ย เขามาสมานฉันท์กันแต่เมื่อไหร่นะลูกฮะ
สงสัยว่าจะสร้างภาพมากกว่านะแม่นะ
แม่ก็ว่างั้น
ขอบคุณคุณปานมากนะคะ ที่ให้การต้อนรับ หนูเป็นอย่างดี หนูก็เลยมีของขวัญชิ้นสำคัญ อยากจะตอบแทนค่ะ ตอบแทนในความ เมตตาของคุณพ่อค่ะ และก็ตอบแทนในความกรุณา ของคุณปานค่ะ หนูอยากจะตอบแทนท่านทั้งสอง ด้วยเพลงเพลงนี้ค่ะ
แสงเรา
คุณแม่ ตกลงมันจะเล่นดนตรีหรือมันจะร้องไห้กันแน่คะเนี่ยพี่เป็นมืออาชีพเลย
งานนี้ล่มแน่ๆแม่ว่ามันเล่นไม่จบเพลงหรอกสมหน้าอยากจะ present ว่าตัวเองสีซอเก่ง
คุณพ่อคะ หนูคิดถึงแม่ค่ะ คุณพ่อจำเพลงนี้ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นเพลง แห่งความหลังของแม่กับพ่อไงคะ แม่บอกหนูก่อนตาย ว่าพ่อ เป็นรักเดียวของแม่ แล้วแม่ ก็เป็นรักแรกของพ่อ แล้วเพลงพระอาทิตย์ชิงดวง ก็เป็นเพลงที่แม่เล่น เมื่อครั้งแรกที่แม่ได้เจอกับคุณพ่อ คุณพ่อจำได้ใช่ไหมคะ คุณพ่อจำได้ใช่ไหมคะ
จ้ะลูก พ่อจะไม่เคยลืมแม่
คุณแม่
ปาน เดี๋ยว
คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ เดี๋ยวหนูไปตามคุณปานเองนะคะคุณพ่อ หนูไปเองค่ะคุณพ่อ
ลูก
นี่ดูสิคะคุณแม่ มันทำจนคุณป้าปานหนีออกไปเลยอะค่ะ
ใครจะไปทนได้เพลงของเมียน้อย
ใช่ค่ะคุณแม่ เป็นฟ้านะคะ ฟ้าก็อาย มาเล่นประจานต่อหน้าคนทั้งงานว่าคุณลุงรังสีเนี่ยยังรักแล้วก็ยังไม่ลืมแม่ของมัน ก็นั่น
นี่พอจะดีได้ไหมครับ คุณนภาคุณฟ้ารุ่ง